สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำขนมสาคูดอกอัญชันค่ะ ค่ะ ส่วนสาคูก็จะมีน้ำเปล่า มีสาคู มีดอกอัญชัน มีเกลือ มีมะนาว มีน้ำตาล ค่ะ ส่วนโรยหน้าก็จะมีงาคั่ว มะพร้าวทึนทึก ค่ะ ส่วนกะทิราดหน้าก็จะมีกะทิ มีใบเตย มีเกลือ มีแป้งข้าวเจ้า มีน้ำตาลค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำดอกอัญชันมาต้มนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ดอกอัญชันลงไปค่ะ เราก็จะต้มจนกว่าสีจะออกมานะคะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราก็ต้มมาเราได้สีประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปกรองค่ะ กรองผ่านกระชอนค่ะ ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำสาคูมาต้มค่ะ น้ำดอกอัญชันค่ะ รอให้น้ำเดือดค่ะ ให้เรานำถาด 10 คูณ 10 มานะคะ เราจะทาน้ำมันบางๆค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ ค่ะ จากนั้นไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราเอาใบเตยขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่สาคูลงไปต้มค่ะ ค่อยๆใส่แบบนี้นะคะ ต้องให้น้ำเดือดนะ ค่ะ คนค่ะ เราจะต้มสัก10นาทีนะคะ ค่ะ เราต้มมา10นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเบาไฟค่ะ ช่วงต้มแรกๆให้เราใช้ไฟแรงได้นะ ค่ะ จากนั้นเบาไฟลงค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ เราใช้ไฟอ่อนแล้วนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะบีบมะนาวลงไปค่ะ ปิดแก๊สค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ เราก็จะได้สีม่วงอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้สีเข้มให้เติม ดอกอัญชันลงไปนะคะ ช่วงที่ต้มนะ ช่วงที่ต้มดอกอัญชัน แต่เรา พอใจสีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนำเทลงถาดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเทลงถาดที่เราทาน้ำมันเตรียมเอาไว้แล้วนะคะ จากนั้นเทลงถาดเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วถาดค่ะ ค่ะ วางพักให้เย็นสนิทค่ะ ค่ะ ให้เรานำมะพร้าวทึนทึกมาขูดเป็นเส้นๆนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปนึ่งนะคะ โรยเกลือสักเล็กน้อยค่ะ นำไปนึ่งสัก10นาทีค่ะ ค่ะ จากนั้นนำมานึ่ง10นาทีค่ะ มะพร้าวจะได้ไม่เสียเร็วนะคะ ค่ะ นี่ก็ครบ10นาทีแล้วนะคะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ นำเทลงถาดค่ะ วางพักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำหน้ากะทิกันค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ ยังไม่ต้องเปิดเตานะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ เกลือป่น คนให้แป้งน้ำตาลเกลือละลายค่ะ ค่ะ จากนั้นจุดเตาค่ะ หลังจากที่แป้งน้ำตาลเกลือละลายดีแล้วนะ จากนั้นจุดเตาไฟอ่อนค่ะ ใส่ใบเตยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะ คนไปเรื่อยๆจนกว่า แป้งจะสุกนะคะ ไม่เอาเดือดนะ เอา แค่แป้งสุกนะคะ ให้เดือดขอบๆ ค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้เราก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เอาใบเตยออกค่ะ ค่ะ หลังจากที่สาคูเราเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาตักค่ะ ตักขึ้นมาเป็นชิ้นๆนะคะ ตักขึ้นมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ วางใส่มะพร้าวค่ะ ถ้าชิ้นใหญ่ไปเราสามารถแบ่งได้นะคะ แบ่งให้เป็น2ชิ้นค่ะ แบ่งแบบนี้ค่ะ จะได้พอดีคำนะคะ ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะราดกะทิค่ะ เราก็จะราดกะทิ ค่ะ จากนั้นเป็นงาคั่วค่ะ มากน้อยตามชอบ ปักใบเตยลงไปสักเล็กน้อยเพื่อความสวยงามค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมกันค่ะ ราดกะทิฉ่ำๆ อร่อยหอมหวานมัน เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขนมสาคูอัญชันคลุกมะพร้าวเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ